สองพันยี่สิบสาม ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับสุรีพรคลินิกค่ะ
ความยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็เราได้เห็นกันเบื้องต้นแล้วนี่คือสาขาล่าสุดของสุรีพรคลินิกแห่งนี้ แต่จริงๆแล้วจันทรัตน์คลินิกจะมีสาขาอยู่ที่สุราษฎร์ธานีใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงวิสัยทัศน์กันอะไรที่ทำให้สุรีพรคลินิกเดินทางมาได้ถึง ยี่สิบ ปี ความสำเร็จนี้มีเคล็ดลับอะไรขอเรียนเชิญท่านแรกเลยนะคะ ดรสุรีพรไพศาลโรจน์บพค่ะ ท่านที่สองค่ะ แพทย์หญิงจุไรพรไพศาลโรจน์นะคะ ผู้บริหารสุรีพรคลินิกค่ะบพด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ท่านที่สามค่ะ ขออนุญาตนะคะ ท่านที่สามค่ะ แพทย์หญิงจันทรัตน์ไพศาลโรจน์ค่ะ ผู้บริหารจันทรัตน์คลินิกค่ะ ปรบมืออีกทีให้กับผู้บริหารทั้งสามท่านของเรานะคะ โอเค สวัสดีนะคะ เชิญเชิญได้เลยนะคะ เชิญนั่งเลยนะคะ ต้องถามเคล็ดลับจริงๆ ไม่ใช่เรื่องที่เราจะเห็นกันได้บ่อยๆ กับการเดินทางมาถึง ยี่สิบ ปีของธุรกิจหนึ่ง จุดเริ่มต้นความเป็นมาเป็นยังไงคะสำหรับสุรีพรคลินิกค่ะ อ่ะ ใครก็ได้ค่ะ เชิญได้เลยค่ะ
สำหรับความเป็นมาของจันทรัตน์คลินิกแล้วก็สุริพรคลินิก
ค่ะ
จริงเราเป็นพี่น้องกันสามคนนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็เริ่มก่อตั้งมาโดยมีหมอจันทรัตน์แล้วก็ หมอปูจุไรพรแล้วก็หมอ
ค่ะ
ถึงดรสุรีพรนะคะเราก็เริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยเริ่มที่สาขาสุราษฎร์แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเป็นสุรีพรคลินิกปัจจุบันเรามีสองสาขาค่ะ
ค่ะ มีสองสาขาถึงว่าคิดว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ทั้งสุรีพรทั้งสุรีพรแล้วก็จันทรัตน์คลินิกมีความโดดเด่น คือต้องใช้คำว่า คู่แข่งแล้วกันนะขอได้ใช้คำนี้นะคะ ในวงการนี้เนี่ยมีเยอะมากๆ ข้อที่โดดเด่นสำหรับที่นี่คือยังไงคะ
จริงๆนะคะสำหรับหมอหมอมองว่าความโดดเด่นของเราเนี่ยจริงๆมาจากผลลัพธ์การรักษาเพราะว่าจริงๆเราเปิดมาแล้วยี่สิบปีนะคะสมัยก่อนก็ไม่ได้มีสื่ออะไรนะคะ คือหมอมองว่าจริงๆผลการรักษาเนี่ยที่เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนจนเกิดการบอกต่อการบอกต่อหลายๆครั้งเป็นที่มาที่ทำให้มีคนไข้มารับบริการอย่างมากมายตลอดยี่สิบปีที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะในการลงทุนนี่คือตึกที่ใหญ่ที่สุดในสถาในในวงการของสถาบันเสริมความงามเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะคือความความตั้งใจในการสร้างตึกที่อลังการขนาดนี้คือยังไงคะ
คือจริงๆหมอมองว่าเอ่อ หมอรู้สึกว่าการลงทุนครั้งนี้มันอาจจะดูสูงมากเลยนะคะหมอมองว่าคุ้มค่าสำหรับคนไข้มากเพราะว่าหมอมองว่า
ค่ะ
บริเวณทำเลบริเวณเลียบทางด่วนรามอินทราเนี่ยจะเป็น สะดวกสบายแล้วก็อาคารที่สูงของเราเนี่ยเราจะใช้วัสดุคุณภาพสูงเพื่อที่จะมีห้องทรีทเมนต์หลายๆห้องเพื่อให้มีความเป็นส่วนตัวสูงแล้วนอกจากนั้นเรายังมีแพทย์จำนวนมากบรรยากาศภายในคลินิกจะดูเป็นกันเองหมอมองว่าอันนี้เนี่ย จริงๆหมออยากให้คนไข้ที่เข้ามารับบริการที่คลินิก กลับออกไปด้วยรอยยิ้มและความสุขเล็กๆแค่นี้ทางเราก็รู้สึกดีมากแล้วค่ะ
อ๋อนะคะเชิญค่ะ คุณอุมาพรเวทเมาลี หรือว่าคุณหญิงนะคะ Aesthetic Business Unit Director ค่ะผู้อำนวยการแผนกความงาม Quantum Healthcare Thailand สวัสดีค่ะ อยากให้คุณหญิงช่วยกล่าวถึงการร่วมมือครั้งสำคัญนี้หน่อยค่ะ แล้วก็พูดถึงเทคโนโลยีที่วันนี้เรามาอยู่กันที่สุรีพรคลินิกและจันทรัตน์คลินิกด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ
วันนี้ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ทางสุรีพรคลินิกนะคะที่ได้ให้เกียรติกับทางบริษัทแล้วก็ตัวเทคโนโลยีของเครื่องเราก็คืออีกที่ที่ที่เรียกกันง่ายๆก็คือ Volnewmer นะคะแล้วก็ Ultraformer MPT ถ้าทำร่วมกันปุ๊บก็จะเรียกว่า Volformer นะคะก็อยากให้ทุกท่านเนี่ย รับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคำว่า Volformer เนี่ยหนึ่งไม่เจ็บสองทำแล้วเห็นผลทันทีนะคะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะสำหรับ ทางบริษัท Quantum Healthcare เองที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเฉลิมฉลองงาน เปิดตึกใหม่ซึ่งนับว่าเป็นตึกที่สูงที่สุดและก็ใหญ่ที่สุดในวงการสถาบันความงามเลยก็ว่าก็ได้นะคะแล้วก็เทคโนโลยีนี้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีของทางสุรีพรและก็จันทรัตน์คลินิกนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้ก็รู้สึก ขอบคุณมากๆสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนแม้ว่าควอนตัมจะเรียนเชิญอะไรก็ตามแต่ทางพี่ๆก็สนับสนุนเรามาโดยตลอดก็หวังว่าในครั้งหน้าก็อยากจะให้ความ เอ็นดูเนี้ยกับทางพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยเอ็นดูเรามากๆขอมาร่วมมือด้วยแล้วกันนะคะ
ขอบพระคุณมากๆค่ะคุณหญิงคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ รัฐก่อนเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่า ยี่สิบ ปี
ยี่สิบ ปีก็อยากจะวันนี้นะคะขอความขอแสดงความยินดีด้วยค่ะกับสุรีพรคลินิก ตั้งแต่ได้ก้าวเข้ามาเนี่ยเห็นถึงความยิ่งใหญ่และอลังการของตึกมากๆเลยผ่านมาแล้ว ยี่สิบ ปีด้าก็ขออวยพรให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอให้ลูกค้าทุกคนที่เข้ามาใช้บริการที่สุรีพรคลินิกเนี่ยเดินออกไปพร้อมกับความมั่นใจ
อ่า
และขอให้เปิดสาขาใหม่ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
อ่าแล้ว
หลายคนงงใช่ไหม
เออ เรานับ ยี่สิบ ในรอบเดียว ยังไม่เพิ่มรอบใช่ไหมพี่
นี่กำลังจะครบอีกรอบแล้ว โอเค
<laughs> ดูไม่ออกเลยอ่ะ
อุ้ยเสียงสูง
ดูเด็กอยู่ วัยรุ่นจะเรียกน้องอยู่แล้วเมื่อกี้ไม่กล้าเรียกพี่
อย่าอย่าเลย
<laughs> เริ่มไม่จริงแล้วเหรอ ยังจริงอยู่ยังจริงอยู่ แต่พี่เกดคะเอ่อคือพี่เกดก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องใช้คำว่า ทำกิจกรรมเก่งเหลือเกิน แล้วคุณก็ดูจะเป็นนักเตะบอลตากแดดเก่งหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับก็จริงๆแล้วไม่ค่อยอยากจะตากแดดเก่งหรอกแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาถ่ายละครบางทีเราก็เลี่ยงไม่ได้
คุณก็ ก็จริงก็จริง
ก็จะต้องออก outdoor แต่ว่ากีฬาที่เล่นเราก็เข้ายิมบ้างไม่บ้างอะก็บ่อยวิ่งแล้วก็เตะฟุตบอลอะไรเงี้ยเตะฟุตบอลเราก็เลือกเอาถ้าตอนกลางวันเราก็ไม่เตะ
อืม ค่ะ
เราก็เตะในร่มสักประมาณสองทุ่มครึ่งเราเราก็เตะบอลได้
อ๋อ
ใช่แต่ว่าวิ่งบางทีก็ต้องแบบออก
ค่ะ
outdoor บ้างเอาเป็นว่ามันก็กิจกรรมผู้ชายผู้ชายอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม ก็เลี่ยงแดดไม่ได้เหมือนกัน
ก็เลี่ยงยากบางทีในละครเดี๋ยวนี้แล้วอากาศเดี๋ยวนี้ คือร้อนมากก็เลยคิดว่าละครเรื่องต่อไปขอเล่นเป็นอะไรก็ได้ที่อยู่ในห้างอ่ะ
อยู่ในห้องแอร์
อยู่ในห้องแอร์อยู่ในห้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
คุณชาย
เออใช่คือกิจกรรมเยอะครับคือเลี่ยงแดดยากแต่ก็ต้องต้องดูแลตัวเองมากๆ
เออ นี่ไงอากาศที่ว่าฮอตกับพี่เกดใครฮอตกว่ากันคะ
เฮ้ยคำตอบที่มันเซ็ตมาอยู่แล้วหรือเปล่า
อืม <laughs> โยนให้แบบหวานเจี๊ยบนะ
ขอบคุณครับ
ว่าเชื่อว่าจริงๆแล้วต่อให้เราตากแดดเหมือนกันแต่ปัญหาผู้หญิงผู้ชายก็ไม่เหมือนกันถูกไหมคะก่อนอื่นมินคะวันนี้มาร่วมงานยินดีกับความสำเร็จนี้กับสุรีพรและจันทรัตน์ก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็มินนะคะก็เมื่อกี้ได้ดูวิดีโอนะคะก็เห็นถึงความตั้งใจแล้วก็ความอลังการของอาณาจักรนี้จริงๆนะคะก็ขออวยพรให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะแล้วก็ลูกค้ามาได้ข่าวว่าติด ฝีมือมือเบามากแล้วก็ดูแลดีนี่ยังไม่ต้องทำก็เห็นรอยยิ้มสามท่านก็มีความสุขแล้วนะคะเชื่อว่าก็คนที่เข้ามาแล้วสัมผัสได้ก็จะได้รับความสุขและความจริงใจที่นี่มีให้แล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยตั้งแต่เดินเข้ามานะคะจนถึงตอนนี้ยังไม่เห็นใครหยุดยิ้มเลย
อ่า จริงๆเนี่ยตั้งแต่ผู้บริหารไปจนถึงครอบครัวพนักงานทุกๆคนเนาะ
จริงๆค่ะ ก็ขอให้มี ใช่ค่ะก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากๆเฮงๆตลอดไปเลยนะคะ
โอ้โห นี่เหมือนอวยพรในทุกเทศกาลแล้วหมื่นไหมคะคุณหมอคะ หมื่นเคสไหม
จะเกิน
น่าจะเกินเหรอ
จะเกินใช่ค่ะ
พอพอจำได้แสนเลยเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ ฉะนั้นแล้วความมั่นใจในประสบการณ์นะคะ มั่นใจได้เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อกี้น้องๆ พี่ๆ น้องๆ ของเอ่อดารานักแสดงของเชียร์เขามีพูดมาแล้ว ให้น้องอแมนด้าลองยกตัวอย่าง อาจจะเป็นการถามถึงปัญหาของตัวเอง หรือว่าปัญหาแทนใครก็ได้นะ ค่ะ
อยากจะถามเรื่องเอ่อการกระชับของผิวหน้าค่ะ พวกฝ้ากระ เพราะว่าเวลาออกกองเนี่ยเจอแดดเยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะถามมากๆเลยก็คือ ช่วงนี้มีซ้อมเต้นเยอะค่ะ และรู้เลยว่าจะต้องใส่สั้น
อ๋อ
แล้วบางทีเนี่ยเราไม่มั่นใจในเซลลูไลท์
ค่ะ
ต้นขา
โอ้
จะมีวิธีไหนช่วยได้บ้างคะ
โอเค งั้นแบ่งเป็นสอง part นะคะ คุณหมอ ถ้าเป็นใบหน้าคือเรื่องความกระชับ แล้วก็ฝ้ากระอาจจะเจอแดดนะคะ เอาส่วนนี้ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือความอ่ากังวลของช่วงเซลลูไลท์ต้นขาอย่างเงี้ยค่ะ
ที่หมออยากตอบนะคะ คือหมอมองว่าสำหรับการยกกระชับ หมออยากแนะนำ เอ็ม พี ที ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่อย่างน้องอแมนด้านะคะ เพราะว่า
ทิ้งท้ายซะหน่อยแล้วกันค่ะ
จริงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ที่มาณวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อสื่อมวลชนแล้วก็ดาราทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณมากๆ จากใจจริง ปีนี้ก็คือครบ ยี่สิบ ปีของเรา เรารู้สึกภูมิใจที่เราเดินทางมาถึงวันนี้ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะที่ที่อยู่ร่วมกับเรามาทุกคน แล้วก็วันนี้ที่ได้มางาน ขอขอบคุณจากใจจริง ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณทั้งสามท่านมาก ๆ นะคะเอา
รูปก่อน ถ่ายรูปแป๊บนึง ไปแล้วนะ ขออนุญาตถามเรื่องงานขออนุญาตถามแพทย์หญิงจันทรัตน์นะคะ ว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะกับการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เลย
ค่ะ ค่ะหมอรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมการงานในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเหล่าศิลปินดารานักข่าวแฟนคลับ แล้วก็คนไข้ทุกท่านด้วยนะคะค่ะ
อย่างแน่นอนว่าในเรื่องของประสิทธิภาพของเครื่องมือ Ultraformer ที่นำมาใช้เป็นอย่างไรบ้างคะเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
สำหรับ Ultraformer เอ็ม พี ที เนี่ยหมอมองว่าเป็นเทคโนโลยียกกระชับผิวนะคะ ซึ่งกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วเลือนริ้วรอย สามารถทำได้บริเวณใบหน้าแล้วก็ลำคอแล้วก็ body ก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาจะไม่เจ็บอยู่นานประมาณ หกถึงเก้า เดือน สามารถทำได้ทุกปีเลยค่ะค่ะ
ค่ะอย่างคุณหญิงคะเอ่อคอตั้มเป็นอย่างไรบ้างคะที่ได้มาร่วมงานแสดงความยินดีในวันนี้ค่ะ
ก็รู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับทางสุรีพรแล้วก็จันทรัตน์คลินิกนะคะ ที่ดำเนินกิจการและเติบโต จนฉลองความสำเร็จกับตึกอาคารใหญ่ที่สุด นะคะได้เรียกว่าเป็นอาคารใหญ่ที่สุดในสถาบันความงามเลยก็ได้ แล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่เลือกตัวเครื่อง Ultraformer เอ็ม พี ที แล้วก็ตัว Volnewmer ซึ่งเราก็เพิ่งเปิดตัวกันมานะคะ ให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ในในคลินิกที่เป็นเครื่องที่มีมาตรฐานเพราะว่า ปกติแล้วคลินิกก็จะเลือกเฉพาะเครื่องที่มีมาตรฐานเท่านั้นนะคะ ที่สามารถที่จะมาดำเนินบริการในตัวสุรีพรแล้วก็จันทรัตน์คลินิกด้วย ก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็เอ่อฝากให้ทุกท่านเอ่อติดตามเรื่องของเทคโนโลยีในส่วนของ Ultraformer MPT แล้วก็ Volnewmer ด้วยนะคะ ทั้งในส่วนของเอ่อตัวจันทรัตน์คลินิกเองแล้วก็สุรีพรคลินิกด้วยนะคะ
ค่ะอ่ะคุณพี่วันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกขอบคุณสื่อมวลชนมากเลยค่ะที่มาร่วมงานขอบคุณจากใจเลยนะคะ
อ่ะคุณพี่อะค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มางานของเราครบรอบ ยี่สิบ ปีนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งแล้วก็เอ่อมีความยินดีเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณนะคะ
อย่างน้องมีนเป็นไงบ้างคะวันนี้
ค่ะก็ดีใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานตึกที่สูงที่สุดเลยนะคะแล้วก็ถือว่าลงทุนเยอะมากเลยนะคะแล้วก็เป็นความสำเร็จที่เป็นเกียรติมากที่มีโอกาสได้มาร่วมงานค่ะ
ค่ะอ่ะพี่เกรซสักนิดนึงค่ะ
ครับ ก็คิดว่าผมว่าสุทธิพรที่นี่น่าจะประสบความสำเร็จครับเพราะคุณหมอน่ารักมากๆแล้วก็วันนี้ได้รู้ว่ามีเทคโนโลยีใหม่ที่แบบว่าคำว่าไม่เจ็บน่าจะดึงดูดคนได้เยอะเหมือนกันในวันนี้
ค่ะอาอแมนด้าวันนี้ตัวแทน
ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะ แล้วก็อยากจะขออวยพรให้กิจการสุรีพรคลินิกเนี่ยเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ขอให้คนไข้ที่เข้ามาใช้บริการทุกคนมีความสุขและเดินออกไปอย่างรักและมั่นใจค่ะ
อ่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าหญิงจะฝากอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะสุดท้ายนี้หมอขอฝากจันทรัตน์คลินิกแล้วก็สุรีพรคลินิกนะคะสามารถติดตามเราได้ในทาง Facebook Instagram แล้วก็ใน TikTok แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ทางเอ่อหน้าแฟนเพจได้เลยนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ